สวัสดีค่ะ พบกับน้ำใจพระเครื่องอีกแล้วค่ะ วันนี้เราพบกันใน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะคะ ประจำวันที่สี่ กันยายนนะคะ สองห้าหกแปด วันนี้มีพระเครื่องสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกเช่าเลือกชมกันเยอะมากหลายราคาเลยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็น อ่า เป็นพระยุคต้นของหลวงพ่อกวยหลายพิมพ์หลายแบบนะคะ อ่าท่านใดสนใจนะคะ อยากขอชมเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ที่ ไอ ดี ไลน์ วาย ยู วาย ยู สามหกเก้าเจ็ดแปดเก้า หรือว่าจะโทรมาสอบถามพูดคุยจับจองกับเจ้าของพระก็ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หก สี่ หก นะคะ เราก็ยัง ยังเป็นกติกาเดิมๆนะคะ เราสองรายการขึ้นไปเราจัดส่งให้ฟรี แต่ว่าถ้าเป็นรายการหนึ่งร้อยบาทนะคะ รายการหนึ่งร้อยบาท ขออนุญาตเป็นสาม สามองค์ส่งฟรีนะคะ ถ้า ถ้ารับไม่ถึงสามองค์ขอบวกค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ แต่ถ้า อ่า องค์ละสองร้อยอะไรอย่างนี้ สองร้อย สามร้อย ก็ยังเป็นสองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะคะ ยังไง อ่า แอดมินฝากท่านผู้ชมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้จะได้รับชมได้ทันท่วงทีที่เราลงคลิปนะคะ เราจะเริ่มรายการแรกกันเลย วันนี้เราจะเริ่มรายการแรกด้วยรายการละหนึ่งร้อยบาทนะคะ องค์ละหนึ่งร้อยบาท เริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะคะ รายการที่หนึ่งจะเป็นพระสมเด็จปกโพย้อยหลังยันนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะปกโพย้อยนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สองเป็นพระพุทธเจ้าในวิหารนะคะ หลังยัน หลวงพ่อกวยค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามค่ะ อ่า เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ สมเด็จแหวกม่านนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่ รายการที่สี่จะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านเนื้อผงพุทธคุณนะคะ องค์นี้ หลวงพ่อกวยค่ะ เนื้อผงพุทธคุณค่ะ <coughs> หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นพระสมเด็จทรงสิงห์เนื้อผงน้ำมัน หลวงพ่อกวยค่ะ ด้านหลังจะเป็นปั๊มตาวัดนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่หกค่ะ รายการที่หกจะเป็นพระขุนแผนหงพลายนะคะ หลัง ด้านหลังจะเป็นปั๊มตาวัดนะคะ ทับผ้าจีวรนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ หลวงพ่อกวยค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ด เป็นพระขุนแผนหงพายนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ ด้านหลังจะเป็นสิงห์นะคะ ขุนแผนหงพายหลังสิงห์หลวงพ่อกวยค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่แปดค่ะ เป็นพระขุนแผนขี่ไก่นะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ ขุนแผนขี่ไก่หลังยันนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่เก้าค่ะ เป็นพระขุนแผนหงพลายนะคะ หลังยัน องค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานยุคต้นนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ เป็นพระขุนแผนขี่ไก่นะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ องค์นี้จะเนื้อสีออกดำๆนะคะ เทาๆดำๆ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นสมเด็จแหวกม่าน หลังรูปเหมือนนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองเป็นพระสมเด็จแหวกม่านพิมพ์ต้อนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังจะเป็นตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสามเป็นพระสันนั่งนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระขุนแผนพิมพ์เล็กวัดรัตนชัยนะคะ วัดจีนอยุธยานะคะ หลวงพ่อกวยร่วมปลุกเสกนะคะ ขุนแผน วัดรัตนชัยค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระผงรูปเหมือนนะคะ หน้าโต๊ะหมู่บูชาหลวงปู่หงวัดเพชรบุรีค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญเสือเพ่น หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ เหรียญเสือเพ่นนะคะ หลวงพ่ออ่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ท่านใดสนใจก็นะคะแอดไลน์มาขอชมเพิ่มเติมกันได้นะคะอองค์ละหนึ่งร้อยนี่สามองค์เราจะส่งให้ฟรีนะคะ แต่ถ้าหนึ่งองค์สององค์ก็บวกค่าส่งห้าสิบบาทนะคะสามองค์จะส่งให้ฟรีนะคะต่อไปรายการสองร้อยบาทนะคะวันนี้ไม่มีโปรนะคะวันนี้ไม่มีโปรเป็นองค์ละสามอ่าเป็นองค์ละสองร้อยบาทเลยนะคะถ้าวันไหนมีโปรเราจะแจ้งนะคะวันนี้ไม่มีโปรนะคะเป็นองค์ละสองร้อยบาทเลย รายการที่หนึ่งค่ะ อ่ารายการที่หนึ่งจะเป็นสมเด็จปกโพนะคะเก้าใบนะคะปกโพเก้าใบเนื้อดินนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ อาจจะเป็นหลังยันนะคะ ปกโพเก้าใบ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สอง อ่ารายการที่สองจะเป็นพระสมเด็จทรงเจดีย์ข้างรัศมีนะคะหลวงพ่อกวยค่ะ หลังยันค่ะ เป็นสมเด็จทรงเจดีย์หลังยันนะคะหลวงพ่อกวย สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สาม อ่ารายการที่สามจะเป็นสมเด็จ เนื้อผงน้ำมันหลังรูปเหมือนนะคะหลวงพ่อกวยค่ะ หลังรูปเหมือนนะคะ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ อ่ารายการที่สี่เป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะหลวงพ่อกวยค่ะ กรอบสีน้ำตาลนะคะองค์นี้ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ห้าค่ะ เป็นสมเด็จปกโพเก้าใบนะคะ พิมพ์เล็กนะคะหลังยันหลวงพ่อกวยค่ะเป็นพิมพ์เล็กนะคะ หลังยันหลวงพ่อกวยค่ะสมเด็จปกโพเก้าใบ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่หกค่ะเป็นพระสันนั่งฐานเม็ดนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ เป็นพระศิวลีพิมพ์กลางนะคะหลวงพ่อกวยค่ะ พิมพ์กลางนะคะพระศิวลี สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่แปด เป็นพระศิวลีพิมพ์เล็กนะคะหลวงพ่อกวยค่ะ พระศิวลีพิมพ์เล็กหลวงพ่อกวยนะคะ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นพระรอดมือโตนะคะหลวงพ่อกวยค่ะพระรอดมือโตนะคะ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สิบ อ่า รายการที่สิบเป็นรูปถ่ายนะคะ หลังตะกรุดสามดอกหลวงพ่อกวยค่ะ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นรูปถ่ายหลังยันนะคะ หลวงพ่อพรหมค่ะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ รูปถ่ายหลังยัน สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสอง เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญประภามณฑลนะคะ อาจจะเป็นพิมพ์ตัดชิดนะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ องค์เล็กๆค่ะ เหรียญประภามณฑลนะคะ อ่า พิมพ์ตัดชิด หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสาม อ่า รายการที่สิบสามเป็นเหรียญ เป็นเหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลวัดกำแพงปีสองสี่เจ็ดแปดค่ะ ปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะ เหรียญหล่อค่ะ หลวงพ่อปไหลวัดกำแพงค่ะ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นตะกรุดนะคะ เป็นตะกรุด ตะกรุดโทนนะคะ ลายธงชาติค่ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะ อ่า เป็นตะกรุดโทนนะคะ ลายธงชาติ หลวงพ่อทบวัดชนแดนหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นตะกรุดทองแดงเก่าๆนะคะ อันนี้ไม่ทราบที่ค่ะ แต่เก่ามาก สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายการสามร้อยบาท อ่าวันนี้รายการสามร้อยบาทก็ไม่มีโปรนะคะวันนี้ อ่าเราเราลดจาก อี พี อื่นๆมาเยอะแล้วนะคะเอ่อก็เลยไม่มีโปรเป็น รายการละสามร้อยนะคะองค์ละสามร้อยเลยนะคะ อ่า เริ่มรายการที่หนึ่ง สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะ สามร้อยบาทค่ะองค์นี้ แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สองเป็นสมเด็จแหวกม่านพิมพ์สมาธินะคะหลวงพ่อกวยค่ะใส่กรอบมาเรียบร้อยสวยๆเลยนะคะกรอบสีเขียว พิมพ์สมาธิค่ะองค์นี้ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สาม รายการที่สามเป็นพระสันนั่งข้างเม็ดนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ มีหน้ามีตานะคะพระสันนั่งข้างเม็ดอ่าด้านหลังเป็นปั๊มตาวัดนะคะพระสันนั่งข้างเม็ดหลังปั๊มตาวัดหลวงพ่อกวยค่ะสามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สี่ รายการที่สี่ จะเป็นพระศิวลีจัมโบ้นะคะหลังยัน พระศิวลีจัมโบ้นะคะหลังยันอัดกรอบโบราณค่ะ หลวงพ่อกวยค่ะ ศิวลีจัมโบ้หลังยันหลวงพ่อกวยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ห้า รายการที่ห้าเป็นเหรียญนโมตาบอดรุ่นสองนะคะปีสองพันห้าร้อยสิบห้าหลวงพ่อกวยค่ะ เหรียญนโมตาบอดนะคะ ปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะคะหลวงพ่อกวยค่ะ เหรียญนโมตาบอดนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่หกเป็นรูปถ่ายปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดหลวงพ่อกวยค่ะ ด้านหลังจะปิดนะคะเป็นกรอบแบบปิดหลัง เก่าๆค่ะกรอบเก่าๆสามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นรูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะนะคะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กระดาษหนังไก่สวยๆนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดเป็นเหรียญเศรษฐีเนื้อทองแดงนะคะปีสองพัน ห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะคะหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะอยุธยา อัดกรอบมาเรียบร้อยเลย หลวงปู่ดู่นะคะวัดสแก เหรียญทองแดงค่ะ เหรียญเศรษฐีนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่เก้านะคะ เป็นแม่นางกวักนะคะ นางกวักหล่อนะคะ พร้อมตลับสวยๆนะคะ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาสุพรรณบุรีค่ะ ตลับสวยเลยนะคะ เป็นนางกวักนะคะ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาค่ะ สุพรรณบุรีค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบ รายการที่สิบเป็นพระกิ่งปวเรศนะคะ สองหน้านะคะ พระกิ่งสองหน้าวัดสุทัศน์ค่ะ พระกิ่งปวเรศสองหน้าค่ะ วัดสุทัศน์นะคะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ด เป็นเหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อ อ่า หลังยันลึกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสิงห์บุรีนะคะ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ ปลุกเสกพิธีใหญ่ด้วยนะคะ เป็นหลังยันลึกค่ะ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ เหรียญหล่อค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสอง เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ หลวงพ่อป้องวัดหลุมดินนะคะ ราชบุรีค่ะ สวยๆเลยสวยมาก พระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ หลวงพ่อป้องนะคะ วัดหลุมดิน ราชบุรีค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการ สี่ร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่ง พระผงนะคะ ประจำวันเกิดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ เนื้อผงเกสร ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ พระผงประจำวันเกิด เป็นเนื้อผงเกสรนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สอง เป็นพระสันนั่งข้างเม็ดเนื้อดินนะคะ พิมพ์อาจารย์ไพ่นะคะ หลังปั๊มตาวัดหลวงพ่อกวยค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นรูปถ่ายนะคะ รายการที่สาม เป็นรูปถ่ายหลังผ้ายันหลวงพ่อกวยค่ะ เป็นรูปถ่ายหลังผ้ายันนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่ เป็นตะกรุดติดรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะ อ่า ตะกรุดติดรูปถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ตะกรุดติดรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ห้า อ่า รายการที่ห้า เป็นสิ่งเนื้อดินหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ ประมาณปีนะคะ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สร้างขึ้นในประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะคะ อ่า เป็นสิ่งเนื้อดินค่ะ สิ่งเนื้อดินหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ อ่า รายการทั้งหมดของเรานะคะ ท่านใดสนใจก็ อ่า ทักมาขอชมเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่ ไอ ดี ไลน์ อ่า วาย ยู วาย ยู สามหกเก้าเจ็ดแปดเก้า นะคะ หรือจะโทรมาสอบถามพูดคุยกับเจ้าของพระก็ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หก สี่ หก อ่า หรือจะแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code อ่า ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้เลยได้เลยนะคะ อ่า สำหรับ อี พี นี้นะคะ อ่า ถ้าผิดพลาดประการใด แอดมินขออภัยมาด้วยนะคะ แอดมินขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อ่า เราจะพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับ อ่า อี พี นี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ